ส่งเสียงและปรบมือดังต้อนรับสสชินวัฒน์ หาบุญพาด ส่งเสียงต้อนรับดังๆครับนำออกมาจากโทรทัศน์ครับมาให้เห็นตัวเป็นๆที่วัดดอกไม้ยานนาวากราบเรียนเชิญท่านสสครับ
กราบเรียนพี่น้องที่เคารพ <laughs> ไอ้ที่จริงไม่ได้เอาภาษาสภามาหรอกแต่ว่าเห็นข้างหลังเนี่ย เวทีสุภาพชน คนรักประชาธิปไตย ก็เลยต้อง สุภาพหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์ หลังเวทีสุภาพชนแต่ว่า เวลาพูดแล้วไม่สุภาพ เดี๋ยวจะทำให้ พี่น้องคิดมาก ก็พยายามตั้งใจที่สุดครับว่าจะต้อง พูดให้สุภาพที่สุด เช่นคำว่าพ่อแม่ก็จะไม่ใช้ ก็จะใช้คำว่าบิดาและมารดาเขาคนนั้น เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันก่อน นะครับ เพราะเวทีสุภาพชน ได้ทราบว่า ตรงนี้เมื่อวันก่อน ก็มีเวทีเช่นเดียวกัน แต่ว่าเวทีเมื่อวันก่อน เหมือนกับ หมาตกน้ำเอ้าใช้หมาอีกแล้ว สุนัข เห็นเขากระโดดโลดเต้นอยู่ตรงนี้ นะครับ พระท่าน อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องที่เคารพ ผมก็จะคุยกับพี่น้องสักสองเรื่อง เพื่อที่จะให้พี่น้องทำความเข้าใจกันแต่ว่าทั้งสองเรื่องนี้ ก็ให้เวลามันพอดี กรรมการผู้จับเวลาคือเจ๋งดอกจิกครับ เพราะเขาไม่ให้ขึ้นเวที ก็เลยไปรับหน้าที่จับเวลาครับ แล้วยังสำทับมาบอกว่าถ้าเกิน1 นาทีปรับ 1,000 ว่างั้น สงสัยเงินเดือนสสจะไม่เหลือก็อีกคราวนี้แหละ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อคืนวันศุกร์ก็คือเมื่อคืนเนี่ย เวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กระชากหัวใจพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหล่นไปอยู่ตาตุ่ม ผมมองดูอาการเขาเหมือนอาการใกล้จะตายครับ ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นครับ ก็เมื่อคืนนี้สส ผ่านร่างพระราชบัญญัติมอบอำนาจให้กระทรวงการคลัง กู้เงิน2 ล้านล้านบาทครับ ไอ้เงิน2 ล้านล้านบาทเอามาทำไมครับไม่ได้มาสร้างโรงพัก ไอ้โรงพักนั่นเขาเอามา800,000 ล้านเหลือแค่เสานั่นแหละ ของเรานี่จะสร้างรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูง สร้างท่าเรือเพิ่มถนน4 เลน 6 เลน 8 เลน ท่าอากาศยาน ทำให้บรรจบกันเลยครับในกลุ่มอาเซียนนี่ เพราะฉะนั้นโครงการนี้7 ปีครับ7 ปีนี่พระท่านอภิสิทธิ์ยังไม่ได้เป็นนายกนะยังเป็นฝ่ายค้านอยู่นะครับ พอ7 ปีครบบริบูรณ์เป็นฝ่ายค้านตลอดกาลเลยคนนี้ ก็พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย ผมไปนับสถิติแล้ว ตั้งแต่ตั้งพรรคมาพี่น้องที่เคารพ เป็นรัฐบาล20 กว่าปีครับ ตั้งแต่ในควงอภัยวงศ์เป็น2 ครั้งเสนีปราโมทนายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์เนี่ย รวมกันแล้ว20 กว่าปี ถามว่าได้อะไรสักชิ้นไหมครับนอกจากโรงพัก396โรง เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้อกเขาจะแตกตายครับสสพรรคเพื่อไทยและก็พรรคอื่นยังยกมือให้อีกครับ เพราะเขาเห็นว่า มันจะต้องทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ย มันเทียมเท่ากับบ้านอื่น เดี๋ยวอีก2 ปีข้างหน้าไม่ถึงแล้ว อีกปีกว่าๆบ้านเรานี่มีอยู่10 ประเทศเหมือนบ้านพี่เมืองน้องเหมือนแผ่นดินเดียวกัน เขาเรียกประชาคมอาเซียน ไปมาหากันได้ เราไปบ้านเขานั่งรถไฟความเร็วสูง แต่ถ้าเขามาบ้านเรามานั่งไอ้รถไฟถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแล้วใครเขาจะมา นั่งไปนั่งมาก็ไม่รู้ว่าจะตกรางซะเมื่อไหร่อีก เขาไม่มาหรอก แล้วก็จะอายเขาทั้งประเทศ แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาก็พยายามดึงเกมครับ พยายามที่จะไม่ให้อะไรผ่านไปได้พรบนั้นพรบนี้ไม่ให้ผ่าน พยายามเสกสรรปั้นแต่ง เขาบอกว่าเดี๋ยวก็กู้มาโกงกันหรอก เรื่องเขายังไม่ได้ทำเลย เพียงแต่จะมาขอใช้เงิน2 ล้านล้านเนี่ยแต่ต้องไปกู้เขามา มันก็อภิปรายกันบอกว่าเดี๋ยวก็เอามาโกงกัน คิดถึงอนาคตว่าเขาจะโกงแต่ตัวเองโกงเรียบร้อยไป800,000 ล้านแล้ว พี่น้องจำได้ไหมครับ โครงการไทยเข้มแข็งหรือไทยอ่อนปวกเปียกเนี่ย กระทรวงสาธารณสุข 80,000 กว่าล้าน ไปสร้างบ้านพักพยาบาลบ้างไปซื้อเข็มฉีดยาบ้าง หมดโดยไม่รู้ตัวครับ วันนี้เข็มฉีดยาก็ไม่เหลือครับ แล้วรัฐมนตรีต้องลาออก รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนนั้นชื่อนายวิทยาแก้วภราดัยจำได้ไหม ลาออกยกขยงกองกรรมเลยที่ปรึกษาเลขาลาออกหมด รวมทั้งรัฐมนตรีช่วย ชื่อนายมานิตนพอมรบดี เขาจับได้ไล่ทันเข้า พอลาออกจากรัฐมนตรีนายวิทยาแก้วภราดัยโน้นไปบ้านตาชวนที่ตรัง แล้วก็ไปไหว้ตาชวนตาชวนบอกแหมยอดเยี่ยมจริงๆอย่างนี้สิจึงเป็นยอดคน มีสปิริตเหลือเกินไอ้หาโกงโอ้ยไอ้หาอีกแล้ว โกงเขาแท้ๆบอกว่ามีสปิริต พี่น้องจำได้นะครับ ไอ้โครงการชุมชนพอเพียง ไอ้ตู้กดน้ำดื่ม เขาซื้อ 30,000 มันซื้อ 300,000 ครับ วันนี้ตู้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว ไม่มีสักตู้ มีแต่ตู้เย็นบนบ้าน เขาซื้อเขาเองฮะ แล้วก็เป็นเหตุให้นายกอบศักดิ์สภาวสุลาออกจากรองนายกรัฐมนตรีเพราะ อายครับ นายชวนหลีกภัยก็บอกแหมยอดเยี่ยมจริงๆมีสปิริตจริงๆสองแล้วนะ สองแล้ว พี่น้องจำไปได้ไหม มีรัฐมนตรีคนหนึ่ง เป็นรัฐมนตรีได้2 เดือน ชื่อนายวิทูลนามบุตร เป็นสสแถบจังหวัดอุบลราชธานี เป็นกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์ แหมจังหวะดีพอดีครับ พอเข้ามาเป็นรัฐมนตรี น้ำท่วมที่พัทลุง แล้วก็จังหวะดีพอดี ไอ้เพื่อนนี่ทำโรงงานปลากระป๋อง ชื่อว่าโรงงานปลากระป๋องชาวดอยจำได้ไหมครับ มันขายไม่ได้ มันจะขายได้ยังไงแล้วมันสู้ปุ้มปุ้ยไม่ได้ มันก็เก็บไว้ในโกดังแถวมหาชัย พอดีเพื่อนมาเป็นรัฐมนตรีเข้าน้ำก็ท่วมพัทลุงเข้าก็เลยไปเอาปลาซื้อปลากระป๋องเพื่อนนี่แหละครับเก็บไว้ตั้ง5 ปีแล้วครับ ได้ขายเพราะเพื่อนเป็นรัฐมนตรี พี่น้องชาวพัทลุงไปเปิดปลากระป๋องที่ไหนแล้วปลากระป๋องเน่าหมดเลยครับ สุดท้ายจวนตัวลาออกเป็นรัฐมนตรีแค่2 เดือนเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยเขาเป็นแล้วเขากลัวจะปรับรัฐมนตรีจะตายครับอยากจะอยู่นานๆแต่อันนี้เป็น2 เดือนเลยแต่ชวนบอกอย่างนี้สปิริตดีมาก แต่ไม่เคยบอกเลยว่าโกงประชาชนโกงประเทศชาติ ที่ดูเวลาบ่อยๆกลัวตาเจ๋งเขาจะปรับนาทีละพันนะ ถ้ามันเกินไปบ้างเดี๋ยวพี่น้องช่วยกันออกหน่อยครับเงินเดือนสสยังไม่ออก เห็นไหม3 รัฐมนตรีแล้ว ลาออก3 รัฐมนตรีครับ และไอ้3 รัฐมนตรีไม่ใช่ลาออกเฉยๆนะ โกงแล้วจึงลาออกครับ ความผิดสำเร็จแล้ว วันนี้ในสภาไม่พูดสักคำพอเป็นฝ่ายค้านเหมือนกับเป็นเทวดาแหมบริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกิน เขายังไม่ได้กู้ แล้วมันก็บอกว่าจะโกง แต่ไอ้ที่ตัวเองทั้งกู้ทั้งโกงเรียบร้อยแล้วไม่พูดสักคำอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะ นี่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องทั้งกรุงเทพทั้งประเทศไทยหรือในโลกนี้เลยว่า เราไม่ได้หมายความว่าอยู่ตรงนี้แล้วต้องเชียร์ต้องชมตรงนี้แต่พวกนั้นมันเลวจริงๆครับ เอ๊ะทำไมพูดหยาบเรื่อยล่ะเนี่ย เอาหันมาตรงนี้นิดนึง เพราะเมื่อกี้ก่อนจะมาเนี่ย ก่อนที่จะมานี่นะครับ ก็ไปออกรายการโทรทัศน์ กับคุณครูประทีปอึ้งทรงธรรม ไปพูดกันเรื่อง Smart Lady และก็พูดถึงพระท่าน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 ต้องสุภาพหน่อย เขาพูดถึงโครงการ Smart Lady ก็แปลว่าผู้หญิงสวยด้วยความคิด นายกรัฐมนตรีรัฐบาลนี้ต้องการส่งเสริมผู้หญิงให้เก่ง ให้มีความรู้เอาตัวรอดได้ ถ้าจะไปเป็นนักการเมืองก็ต้องเก่ง เขาก็เลยมีโครงการนี้ แล้วก็จะเอาผู้หญิงเนี่ยมาอบรมมาสั่งสอนมาสอนกันให้เก่งมากขึ้น ให้ฉลาด แต่พระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดันไปบอกอีโง่เข้า แล้วก็มีคำอื่นด้วย ตั้งแต่พูดวันนั้นสสหญิงพรรคเพื่อไทย เขาก็ออกมาเขาก็มาโชว์ผ้าถุงว่านี่มาเอาผ้าถุงไปนุ่งเสีย หน้าสภา และก็เข้าไปในสภาด้วย ผู้หญิงน่ะ ทั้งสสผู้หญิงทั้งชาวบ้าน เอาผ้าถุงไปด้วย แล้วเขาก็บอกว่านี่ถ้าไม่ขอโทษแล้วมาเอาผู้หญิงเอาผ้าถุงไปคลุมศีรษะซะ คนที่ถือผ้าถุงเป็นสส ที่จังหวัดหนองคาย ชื่อคุณชมพูจันทาทอง ผมเห็นถือผ้าถุงผมก็เลยไปสะกิด บอกว่าทำไมเอาผ้าถุงใหม่จักเล่า ทำไมไม่เอาไอ้ผ้าถุงที่มันช้ำเลือดช้ำหนองเล่า มันจะได้เหมาะกับคน เสียดายผ้าถุงใหม่กลับไปเปลี่ยนเถอะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องที่เคารพ ผมถึงบอกว่า พระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แกมีคุณสมบัติเยอะ หนึ่งรูปสมบัติ รูปร่างดีนะหล่อนะ หล่อเกือบเท่าผมอ่ะ นี่เขาเรียกว่ารูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ มันก็มีมากพอๆกับผมอ่ะ ตระกูลสมบัติก็เกิดในตระกูลที่ดีเหมือนกับผมนี่แหละ ปัญญาสมบัติได้เรียนหนังสือที่ดีโน่นออกฟอร์ดโน่นเหมือนกับผมนี่แหละ แต่สติวิบัติครับ วาจาวิบัติ ไม่ใช่สมบัติ วาจาวิบัติ สติวิปลาส เหมือนคนใกล้ตายอายไม่มีแล้ว เมื่อวันก่อนเห็นเต้นอยู่ตรงนี้ เมื่อปี 2553 กระทรวงวัฒนธรรม มอบ รางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นให้กับพระนท่านนายก คนที่ 27 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่พูดยากเหลือเกิน ครูประทีปแกจะไปเอาคืน ครูประทีปแกจะไปเอาคืนครับ ไอ้ที่แปลภาษาไทยว่าคำว่าอีโง่คำว่า อะไรบ้างอะแรดคำว่า กรี มันบอกว่าไม่หยาบ ไม่หยาบ เอาถ้าอย่างนั้นไม่หยาบก็เอาไปใช้กับมารดาคุณซะสิ ไอ้ พรรคนี้มันแปลก วันดีคืนดีนางรังสีมาก็ไปพูดคำว่าตอแหลในสภาบอกว่าตอแหลแปลว่าน่ารักงั้นมึงเชิญตอแหลไปเถอะ เชิญแม่นางตอแหลซะให้พอ จะได้น่ารักนานๆ เอาละมั้ง ก็เอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเกินเวลามากไม่มีสตังค์จ่าย ค่าปรับ นะพี่น้องครับยังมีผู้ปราศัยอีกเยอะครับนะฮะจริงๆแล้วก็ มีเรื่อง ดีใจครับที่มาได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ไปไหนครับวนเวียนอยู่ด้วยกันเนี่ยครับมันไปไม่ได้แล้วแดงมันฝังใจครับ แม่โฆษกก็จะเตรียม เช็คบินอยู่เรื่อย <laughs> เอาละครับพี่น้องครับแค่นี้นะครับก็ยังมีผู้ปราศัยอีกมากมายวันนี้ผมชินวัฒน์หาบุญพาดขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีความสุขสู้กันต่อครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดดังๆให้กำลังใจผู้ปราศัย ที่สุภาพมากครับวันนี้สุภาพมากสส ชินวัฒน์ หาบุญพาดสุภาพชนณวัดดอกไม้ยานาวาครับพี่น้อง